ซินจะช่วยพี่กินเองค่ะ มีอะไรบอกซินได้เลยนะคะ
ไม่ต้องหรอก คุณหนูอย่างเธออ่ะจะมาลำบากทำไม
ซินทำได้แน่นอนค่ะ แล้วซินก็ไม่ใช่แค่คุณหนูนะคะ
งั้นเหรอ ถ้าเธอตัวดำขึ้นมาเนี่ยแล้วจะมาโวยวายทีหลังใช่ไหมล่ะ
ไม่โวยวายแน่นอนค่ะ ซินทำได้จะปล่อยให้พี่กินไปทำคนเดียวได้ยังไงคะ
ตามใจ อย่ามาโวยวายทีหลังแล้วกัน
ไม่โวยวายแน่นอนค่ะ ซินจริงจังนะคะ เต็นท์ตั้งใหญ่อะจะปล่อยให้พี่ทำคนเดียวได้ยังไง
ตามใจแล้วกัน แต่ถ้าพี่ใช้เธอทำอะไรเนี่ย ก็อย่ามาโวยวายทีหลังแล้วกัน
ไม่โวยวายแน่นอนค่ะ
งั้นเริ่มจากขนของพวกเนี้ยไปไว้ตรงนู้นให้หมดเลยค่ะ
ได้ค่ะ แค่นี้เนี่ยสบายมาก
โอเค พี่จะรอดูว่าคุณหนูซินเนี่ยจะลุยงานลำบากแบบเนี้ยได้สักแค่ไหนกันเชียว
ยิ่งพี่พูดแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวซินแบกให้ดูเลย
ไหนอะความมั่นใจเมื่อกี้เนี้ยฮะ
เมื่อกี้แค่แกล้งค่ะ คราวนี้เอาจริงละฮึบ
ไม่ไหวเนี่ยก็อย่าฝืน เดี๋ยวคุณหนูซินเนี่ยจะเจ็บตัวเอาเปล่าๆนะคะ
ใครบอกว่าซินไม่ไหวคะ ซินแค่กำลังวางแผนว่าจะยกยังไงต่างหาก
แผนของคุณซินเนี่ยก็คือการให้พี่มาช่วยยกว่างั้นเถอะ
เปล่าสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวซินช่วยเองค่ะ เมื่อกี้ซินขอโทษนะคะ
ขอโทษเรื่องอะไรเหรอคะ
ก็ที่ซินพูดออกไปแบบนั้นอะ หน้าตอนเขินเนี่ย น่ารักกว่าจริงๆด้วย
ถ้างั้นน้องซินก็ทำตรงนี้ให้เสร็จแล้วกันค่ะเดี๋ยวพี่จะไปทำตรงอื่นต่อเรา
โอ๊ย
เป็นอะไรอ่ะน้องซิน
เมื่อกี้อะไรบาดไม่รู้อะค่ะ แต่ไม่เป็นไรนิดเดียวเอง
นิดเดียวอะไรอ่ะเลือดไหลขนาดนี้เนี่ย เดี๋ยวพี่ไปเอากล่องยามาให้รอแป๊บนึงโอเค เรียบร้อยละ ระวังอย่าให้แผลโดนน้ำแล้วกัน
พี่กรีนนี่ดูเป็นห่วงซินจังเลยนะคะ
ไม่ได้ห่วง
แบบนี้เขาเรียกว่าห่วงค่ะ
พี่ก็แค่กลัวว่าจะไม่มีคนช่วยงานพี่แค่นั้นแหละ แล้วก็อีกอย่างเนี่ย พี่ไม่อยากให้คุณหนูซินเนี่ยมาเป็นภาระเพิ่มของพี่ต่างหาก
ก็จริงด้วยค่ะ
ทำแผลเสร็จเราก็ไปทำงานต่อแล้วเรา
ค่ะค่ะว้าย
เสร็จสักที
เหนื่อย เหนื่อยจังเลยนะคะ
พี่บอกแล้วไงว่างานนี้เนี่ยไม่เหมาะกับคุณหนูแบบคุณซินหรอกค่ะ
แต่ถึงจะเหนื่อยเนี่ย แต่มันก็สนุกดีนะคะ ที่ได้ทำแบบนี้กับพี่อะข้าวเย็นวันนี้เนี่ยต้องอร่อยมากอีกแล้วแน่ๆเลย
อะไรเพิ่งจะทำงานเสร็จเนี่ยก็ถามหาของกินเลยเหรอ
แค่คิดก็ท้องร้องแล้วเนี่ย ซินขอโทษนะคะ ที่ซินบอกว่าพี่เป็นคนดุชอบวุ่นวายเรื่องของคนอื่น แล้วก็จริงจังไปซะทุกเรื่องอะ ความจริงแล้วถ้าพี่กรีนไม่เข้ามาก่อนอะ ซินกำลังจะพูดต่อว่า นั่นก็เป็นเสน่ห์ของพี่
เสน่ห์อะไร ใครจะไปมีเสน่ห์เพราะมาชอบวุ่นวายเรื่องของคนอื่นกันล่ะ พูดไปเรื่อย
อะไรนะ คนที่ใส่ใจทุกเรื่องแบบพี่อะ ซินว่ามันก็น่ารักดีออก
ไม่ต้องหาข้ออ้างให้พี่สบายใจเลย พี่จะไปอาบน้ำเรา
ไม่ได้ค่ะ พี่ต้องฟังซินก่อน ซินขอโทษ ซินไม่ได้ว่าพี่จริงๆนะ หายโกรธได้ไหมคะ ถ้าพี่ยังไม่หายโกรธเนี่ย ซินจะจูบแล้วนะคะ อืม ไม่เดี๋ยวดีกว่า จูบเลยละกัน หายโกรธหรือยังคะ
พี่ไม่ได้โกรธ พี่แค่น้อยใจเฉยๆอะ พี่กลัวว่าน้องซินจะเกลียดพี่
อะไรกันคะ น้อยใจอะไร ซินต่างหากที่ต้องเป็นคนน้อยใจอ่ะ กลัวว่าพี่จะไม่ชอบซิน
ทำไมถึงคิดแบบนั้นน่ะ
ก็ดูนิสัยซินสิคะ ทั้งขี้เหวี่ยง อารมณ์ร้อน เอาแต่ใจ สรุปง่ายๆก็คือนิสัยไม่ดีนั่นแหละค่ะ แล้วซินพูดผิดตรงไหนคะ ก็พี่ยังไม่ได้ขอซินเป็นแฟนนี่นา แล้วยิ่งคนนิสัยแบบพี่ด้วยเนี่ย แค่คิดจะขอ ยังไม่รู้ว่าคิดหรือเปล่าเลย
เอ้า ทำไมตำแหน่งสลับกันเฉยเลยอะ หนูกลายเป็นคนงอน ส่วนพี่กลายเป็นคนง้อเฉยเลย
ก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอคะ พี่กินจะได้รู้ว่าความรู้สึกของคนง้อเนี่ยมันเป็นยังไง
แล้วนี่หนูอยากให้พี่ขอหนูจริงๆหรอ โอเค ไม่ถามแล้วดีกว่า ขอเลยแล้วกัน เป็นแฟนกันไหม
พี่กินซินยังไม่ได้ตอบตกลงเลยนะคะ
อ้าว แล้วหนูจะไม่ตอบตกลงเป็นแฟนกับพี่จริงเหรอ
เปล่าค่ะ ยังไงก็ต้องตอบตกลงอยู่แล้ว